ก็หลังจากคลิปนี้ผมจะขอ เรียกเกมนี้ย่อๆว่า DOAXVV นะครับ เพราะว่าเรียกชื่อเต็มมันเดี๋ยวจะยาวไปหน่อย โอเค ก็มาเริ่มกันเลย ก็วันนี้จะพูดเกี่ยวกับ ตั๋ว เครื่องประดับ SSR นะครับ นี่ ก็คือตั๋วเนี่ย หนึ่งชิ้น มันจะใช้ตั๋วนี้ทั้งหมด 20 ใบ ก็ตามนี้ คำถามต่อมาคือเจ้าตั๋วเนี่ยมันหาจากไหน เจ้าตั๋วเนี่ยมันก็หาได้จาก ranking นะ ก็คือ ranking ของกิจกรรมอะว่าอันดับ ranking เนี่ยว่าคุณได้อันดับเท่าไหร่ คุณก็จะได้ของรางวัลตามนี้ เนี่ยก็เนี่ยที่ผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่า เนี่ยเห็นไหม rank เท่านี้ ติด top rank เท่านี้ ได้อะไรบ้าง ประมาณนี้ที่ผมขึ้นให้ตามหน้าจอเลยนะ พอคุณแลกมาแล้ว ใครก็ได้นะ ตัวละครที่คุณชอบเนี่ย คุณก็มาที่หมวดตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็มาสวมใส่ให้กับตัวละครนะข้อแรก เนี่ย เครื่องประดับมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบ่งตามสายเนี่ย Tech Power Star Stamina ส่วนค่า AOP ข้างล่างเนี่ยมันมาจากชุดนะ พวกเครื่องประดับเนี่ยมันจะไม่มี เนี่ยเห็นไหมเครื่องประดับมันจะไม่มี ซึ่งตรงเครื่องประดับเนี่ยมันจะมีค่า PP ขึ้นมาแทน PP เห็นไหม14 14 14 อันนี้ 10เพราะว่ามันเป็นแค่ระดับ R ถามว่าค่า PP เนี่ยมันคืออะไร ค่า PP เนี่ยมันก็คือเป็นตรงนี้ ก็คือเวลาคุณติดค่า PP เนี่ยมันจะมี skill คุณก็สามารถ skill ตรงเนี้ยมาใส่ให้กับตัวละครได้ เนี่ยมันก็ skill มันก็จะมีเนี่ย อย่างเช่นอันแรกก็คือ power บวก2เทคนิคบวก 2% stamina -2 อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ ก็จะมี skill หลากหลาย อันนี้อาจจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะ เพราะว่า skill มันเยอะ ซึ่งเครื่องประดับเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3อย่างนะ 3 หมวด คืออันแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับหมวด บนหัวนะ ทรงผมอะนะ เกี่ยวกับพวกแบบ กิ๊บติดผม หรือแบบหมวก ริบบอน อะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเนี่ยหูกระต่ายอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ อันที่2เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ พวก ตุ่มหู แว่นตา อะไรประมาณนี้นะ อันที่3ก็จะเป็นกำไลข้อมือครับ สมมุติว่า คนแรกมาแล้วใช่ไหม คุณก็มากด ตรงนี้ สมมติว่าคนแรกแบบสมมติแรกแบบ ที่ติดผมมาอย่างเงี้ย ระดับ SSR นะ คุณก็มากดตรงนี้ เนี่ยเราก็เลือกเป็น SSR ซะ มันก็จะโผล่มา ว่าตอนเนี้ยคุณมีระดับ คุณมีของตัวละครไหนบ้าง แต่ว่าของเอลิเซ่เนี่ยผมไม่ได้แลกมา ผมแลกมาแค่นี้ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ